ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทางศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงพื้นที่ติดตามการขยายผลการดำเนินงานศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารสำหรับเด็กอายุ 4-7 ปีโดยใช้นวัตกรรมชุดสื่อมัลติมีเดียและวรรณกรรมท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบริบทกับพื้นที่ครับ คณะศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นำโดยนายสุภวิทย์ธรรมรัตน์รองผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงพื้นที่ติดตามการขยายผลการดำเนินงานศูนย์พัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสารของโรงเรียนบ้านสะพานหักซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาหลังดำเนินการจัดทำแผนบูรณาการความร่วมมือด้านภาษาเพื่อการสื่อสารผ่านการจัดกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้โดยในครั้งนี้นักเรียนต่างพร้อมใจกันออกร้านจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นเพื่อโชว์ศักยภาพการสื่อสารทางการพูดอ่านและเขียนให้คณะดูงานได้รับชมและอุดหนุนสินค้าของนักเรียนด้วยครับ
จากนั้นนะคะรองผู้อำนวยการและคณะเดินทางไปยังโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยา ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาติดตามการขยายผลการดำเนินงาน ศูนย์พัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสาร โดยมีนายรอสาลีนิมะ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูให้การต้อนรับ และมีบรรดานักเรียน ร่วมร้องเพลงอานาซีดเพื่อเป็นการต้อนรับท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับที่อบอุ่นสำหรับโรงเรียนสุขสวัสดิ์วิทยาเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม การสื่อสารด้านการพูด มีทั้งภาษาถิ่นและภาษามาลายู ดังนั้นศูนย์พัฒนาทักษะเพื่อการสื่อสาร ที่ใช้ห้องสมุดของโรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ จะทำให้นักเรียนมีความสามารถใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง ขณะเดียวกันยังเป็นการส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำเอานวัตกรรมมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อีกทางหนึ่งด้วย
หลังจากที่ศึกษาธิการจังหวัดมาตรวจเยี่ยมเขาก็จะ บอกกับเราว่าจะพยายามผลักดันนโยบายตัวนี้ให้มีส่วนร่วมแล้วก็ให้มีกิจกรรมเยอะๆแล้วก็จะหางบประมาณมาให้ด้วยในบางส่วนก็ยินดีนะครับก็คิดว่าอนาคต ผมก็ต้องเดินต่อไปเพราะว่าเราปูพื้นฐานไว้แล้ว
นอกจากนี้คณะศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารของโรงเรียนบ้านเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาโดยคณะครูและนักเรียนได้ถือโอกาสนี้นำนักเรียนร่วมโชว์การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อให้คณะติดตามการดำเนินงานเห็นว่านักเรียนที่ผ่านการเรียนรู้จากศูนย์ดังกล่าวสามารถนำสื่อนวัตกรรมชุดสื่อมัลติมีเดียและวรรณกรรมท้องถิ่นมาใช้เป็นทักษะเพื่อการสื่อสารได้อย่างถูกต้องอีกทั้งศูนย์ดังกล่าวยังทำให้ครูสามารถนำกระบวนการรวมถึงเทคนิคไปใช้ในการจัดกิจกรรมศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารในการแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
หลังจากที่มีศูนย์นี้ขึ้นมานะคะก็ได้ช่วยเหลือหลายอย่างสนับสนุนงบประมาณนะคะในการจัดหาสื่อนะคะอุปกรณ์แล้วก็หนังสือแบบบันทึกต่างๆที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาทักษะภาษาของเด็ก4 ปีถึง7 ปีนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านการอ่านการเขียนการใช้สื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือต่างๆนะคะก็ดีมากเลยโดยเฉพาะปีนี้นะคะก็ไปรับการอบรมเรื่องการใช้แบบฝึกมูลานะคะแล้วก็ได้หนังสือมูซามานะคะโรงเรียนว่าศูนย์ก็ได้นำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนซึ่งเป็นสื่อที่ผู้ปกครองพอใจนักเรียนชอบนะคะเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่นะคะตรงนี้ก็คิดว่าขอขอบพระคุณนะคะส่วนหน้าแล้วก็ทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนงบประมาณเรื่องของการพัฒนาศูนย์ทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารนะคะของโรงเรียนบ้านเทพานะคะภายใต้นะคะการอำนวยความสะดวกการดูแลของท่านผอ.สมเกียรติฤทธิศักดิ์แล้วก็ท่านรองฟ้ารุ่งหมั่นสนิทนะคะแล้วคาดหวังว่านะคะในโอกาสต่อไปนะคะเราก็คงได้รับการสนับสนุนเช่นเดิมนะคะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กและเยาวชนใช้ภาษาไทยและภาษาอื่นๆที่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุ 4-7 ปีเพื่อให้สามารถสื่อสารในชีวิตประจำวันได้และเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในภาษาถิ่นและภาษามาลายูอีกทั้งยังเป็นการสนับสนุนให้หน่วยงานทางการศึกษาพัฒนาความสามารถด้านภาษาไทยของเด็กรวมทั้งประชาชนในชุมชนมีทักษะเพื่อการสื่อสารที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่จนสามารถอ่านออกเขียนได้สื่อสารได้จนเกิดความเข้าใจต่อภาครัฐไม่ถูกผู้เห็นต่างชักจูงไปสู่ความขัดแย้งและนำไปสู่ความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป
การจะทำงานให้เกิดความยั่งยืนนะครับ มั่นคงได้เนี่ย การต่อยอดนี่คือเรื่องสำคัญครับ เราต้องมองอดีตนะครับ มองอดีต แล้วก็ต่อยอดปัจจุบันนะครับ เราต้องไปดูจากการที่เราลงพื้นที่เนี่ยนะครับว่าสิ่งที่เราได้ ทำวรรณกรรมชุมชน เราทำสื่อต่างๆ ที่จะให้พัฒนาทักษะทางภาษาเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพื่อให้สร้างความเจริญงอกงามนะครับ ให้กับเด็กเยาวชนให้เขาเป็นคนดีนะครับ เป็นคนมีวินัย ภูมิใจในชาติบ้านเมืองของเรานะครับ แล้วก็สามารถจะมีความรู้ความสามารถในความถนัดของเขาได้